สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าๆลุงๆสาวไทยสาวลาว สาวๆที่อยู่ต่างแดนกับสามีต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ เอายายเข้าเรื่องเลยเนาะ อี พี ที่แล้วที่เจ็ดเนาะที่ยายเว้าว่ายายเดินทางไปเฮ็ดสายดำเฮ็ดว่าสิอยากเฮ็ดเสน่ห์มนต์ดำใส่ผัวมัดใจผัว แล้วก็ไปพ้อคุณแม่ซี่ครูบาอาจารย์ของยายน่ะแนะนำมาว่าบ่ได้เพิ่นก็มีอดีตเพิ่นก็ถ่ายทอดมาให้ลูกศิษย์ฟังเป็นจั่งใดเจอจั่งใดมาบาดนี้ อี พี เจ็ดนี่ยายเกริ่นไว้ว่าเฮ็ดจั่งใดสวดมนต์บทใดปฏิบัติโตจั่งใดไหว้ครูบาอาจารย์อันใดแหน่เพิ่นจั่งสินำพาให้เฮามีเสน่ห์ร่ำร่ำรวยรวยผัวอยู่ในโอวาทเจริญรุ่งเรืองสมัยก่อนเนาะยายกับพ่อใหญ่น่ะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วอยู่สามปีแล่นขึ้นรถเมล์ฟรีเวลากลับบ้านก็ต้องเช่ารถไปค่ะเวลาไปไสที่บ่พอสิเช่ารถก็นั่งรถตู้หัวสั่นหัวคลอนไปค่ะขึ้นรถอยู่อนุสาวรีย์ใช้ชีวิตกันแบบเริ่มจากศูนย์หัวคิกหัวขวน อี พี สองเนี่ยเริ่มแรกก็สิเข้าใจมาณวันนี้ยายได้คาถาดีคาถาร่ำคาถารวยคาถามัดใจสามีรักสามีหลง <laughs> จักรักจักหลงล่ะค่ะเว้าก็บ่แม่นอ่านย่องเจ้าของเรือนอื่นเขาเจ้าสิแยกกันนอนเนาะเรือนนี้กองกันเอเร่อยู่ห้องเดียวสามห้องน้ำสี่ห้องนอนไปกองกันอยู่ห้องเดียวอันนี้ก็ห้องว่าง <laughs> มีเข้ามาเว้ามีเข้ามาวิเวกเงียบมีแอร์เย็น <laughs> เอ่อย้อนว่าหยังเขาบ่พ่อใหญ่เลาติดเมียเลาเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์บอกไล่ขึ้นมานอนว่าเจ้าของเมื่อยขึ้นมานอนอยู่แต่นอนบ่หลับบ่ได้ดมกลิ่นเมียนอนบ่หลับติดเมียอ่อนตอนพู้นแหล้ว <laughs> เสน่ห์แรงเลยยาย <laughs> เพิ่นเพิ่นเหมือนกับผูกพันอะบ่ได้บ่ได้ว่าติดเมียนอนกับเมียแล้วสิมีหยังดอกยายไหว้เพิ่นเป็นพ่อพ่อทูนหัวแทนพ่อผู้เพิ่นเลี้ยงเรามาเลยล่ะวันพระวันหยังนี่ยายสามารถเอาดอกไม้ไหว้เพิ่นได้เลยเพิ่นให้ซุอย่างแล้วบาดนี้ผู้ชายเด้อค่ะ ผู้ชายเชื่อฟังเมียพาทำเมียเก็บเงิน เจริญ อยากได้หยังก็เป็นก้อนเป็นกำ แต่ก็เบิ่งเด้ล่ะว่าเมียเจ้าดื่มจัดบ่ <laughs> นับเลขเก่งบ่ <laughs> แล้วบัดนี้ซุมผู้สาว กะยายแนะนำซุมเมียเมียเพื่อนเพื่อนเฮานี่ล่ะ เฮาก็ต้องเคารพสามีผู้เพิ่นให้หาอยู่หากิน หาให้ใช้ เทิดทูนให้เกียรติ บ่ลบหลู่เพิ่น เพิ่นก็สิเจริญ ยายไปไสยายสิเอาพ่อใหญ่ออกหน้า เวลาขนาดไหว้ไหว้พระประธานใหญ่ๆที่เพิ่นว่าไปขอพรน่ะ ยายอธิษฐานเลยค่ะ เห็นพอนี้นางนางหลับตานบมือแล้ว ยายอธิษฐานเอาเลย ลัดหน้าเลย สาธุเด้อ ขอบุญบารมีของสามีของข้าพเจ้านี่ ให้ทำงาน ให้เจริญ เจริญรุ่งเรือง ให้เจ้านายรัก เจ้านายแพง ให้เจ้านายเอ็นดู พู้นแล้ว ยายอธิษฐานของเพิ่นพู้นเด้ ยายกัน ของยายนั่นบ่มั่นใจ ก่อนนี่ยายก็ ก็อยากเกเร ก่อนสิมาพ้อเลานั่น ยายปาผัวมาเกเรคือกัน เกมาพ้อพ่อใหญ่นี่ล่ะ ยายก็เลยแบบ ส่งเสริมเพิ่น ด้วยการสวดมนต์อธิษฐานขอพรปฏิบัติดีถือศีลห้าข้อ ศีลห้าข้อนี่ยายถึงมาจริงๆจังๆตอนท้องอีหล่านี่ล่ะ สวดมนต์สมาทานศีลถวายพระรัตนตรัย ถวายให้ครูบาอาจารย์ สิประสบความสำเร็จทุกๆด้าน เฮาสมาทานศีลถวายให้ทุกๆที่ที่เฮาไปขอพร แล้วกลับมาปฏิบัติเพิ่นเลย ถวายศีลห้าข้าพเจ้าจะปฏิบัติในศีลห้าข้อ ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์และคน ข้อสองไม่ขโมยของของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ข้อสามไม่ผิดศีลในกาม ซื่อสัตย์กับสามี ไม่เอาของของคนอื่นที่เป็นสามีผัวภรรยาคนอื่นมาเป็นของตัวเอง นี่ผิดศีลข้อสามเยอะ ไม่เจริญ เอาไฟเข้าบ้าน ร้อนรุ่ม รักสามเศร้า ทีวีมีทุกวันนวลล่ะยายบ่ยุ่งเกี่ยวเลยข้อนี้ สี่คือคำเว้า ไม่มุสา คอดค้อนให้คนอื่นเสียใจด้วยวาจาคำนะข้อห้า ไม่ดื่มสุราเมรัย ยาเสพติดการพนัน ของอบายมุขทุกชนิด เฮ็ดได้บ่ นี่คือคาถาเด็ด คาถามหาเสน่ห์ คาถาร่ำ คาถารวย อธิษฐานอันใด ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ่ายทอดให้มวลมนุษย์ได้ปฏิบัติ ศีลห้าข้อนี้ให้ได้ เราไม่ต้องไปบวช เราทำที่บ้าน เราไม่ต้องไปวัด เราทำที่บ้าน ใช้ชีวิตปกติ อยู่ในบ้านของเรา เราก็ได้บุญ เราก็มีบารมี เราก็มีเสน่ห์ พูดเพราะๆ แม่ศรีเรือนปฏิบัติต่อสามี สามีเจริญรุ่งเรือง สมัยก่อนเนาะ เข้ามาปีแรกที่ทำงานที่ ที่ที่กรุงเทพ ที่เช่าอพาร์ตเมนต์เงินเดือนหลัก หลักหมื่นหน่อย พอผ่านไปสามปี ก็ขึ้นมานิดหน่อย ในศีลห้าข้อ สวดมนต์ปฏิบัติยายได้หก ยายได้เลขหก สามีเจริญรุ่งเรือง ทยอยมาค่ะ รถ บ้านหลังนี้ เนื้อที่ร้อยวา แล้วก็บ่ได้อ้างสาธุเด้อจะว่าอ้างเถอะเนาะก็ย้อนว่าอยากได้อันได้มนต์ดีนี่ล่ะคาถาดี แล้วก็ทั้งนั้นเฮาก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้บ่ฟุ่มเฟือยบ่บ่วิ่งตามไฮโซเขาที่เขารวยอีหลีเฮาบ่ได้รวยขนาดนั้นเพราะเฮาเฮ็ดงานเงินเดือนบ่ได้มีบริษัทส่วนตัวพึงระวังตัวเองเรื่องเพื่อนฝูงคบประเภทไหน ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ดีให้ถอย และการพนัน มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ มีเมียขายเมีย ทุกคนให้หยุดไว้ แต่ว่ายายก็เล่นอยู่เดะลอตเตอรี่งวดละใบ บทเด็ดๆที่ยายสวดก็คือ พระมหาจักรพรรดิเอาเท่าที่เราทำได้ สามจบ แปดจบ เก้าจบ ตามอายุวันเกิดของยายวันพุธ สิบเจ็ดจบ ตามด้วยพระคาถาเงินล้านของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ สวดเสร็จนะคะ อุทิศบุญให้เจ้าของกายสังขารของเราเอง อุทิศบุญให้ บิดามารดา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ครูบาอาจารย์ของเราตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ เจ้าที่ที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่บรรพบุรุษสืบๆกันมา ยายไม่มีศาลพระภูมิหน้าบ้านนะ แต่ยายมีห้องพระ ยายเอ่ยมาเลย ขอให้มารับบุญ ขอให้ลูกหลานที่อยู่นี่เจริญรุ่งเรือง กรวดน้ำลงดิน ให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นทิพยานในบุญที่เราทำมา เราจะไปต่างจังหวัดไปทอดพระกฐินทอดพระป่าถวายพระไตร ก็ อุทิศถึงท่านเอ่ยถึงท่าน การที่ใคร ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน ไม่มีปัจจัยทำบุญบุญหนูไม่มีเงินไปทำบุญ ไม่ต้องไป ทำได้ที่บ้าน โซเชียลเฟซบุ๊กที่คุณถือทุกเช้าเนี่ยคุณเขี่ยขึ้นมา เจอกัลยาณมิตร อ้าววันนี้ทำบุญมาถวายผ้าไตร มโนเอาเลยรีบอย่าอย่าพลาดอย่าให้ช้า เอาผ้าไตรระลึกภาพคนคนนั้นเพื่อนคนนั้นที่กำลังถือผ้าไตรอธิษฐานคุณก๊อปปี้เอาเลยอ่ะ สาธุข้าพเจ้าชื่อนี้นางนี้ขอถวายผ้าไตรขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญอธิษฐานไปเลยค่ะนั่นน่ะไม่ต้องเสียตังค์นอบน้อมศรัทธาคนคนนั้นที่เขาไปทำบุญอย่าไปกระแนะกระแหนเขาอย่าไปคิด คุณในใจนะ เขี่ยไปเจอเขาปล่อยปลาเขากำลังปล่อย มานะคะมาทำบุญปล่อยปลาด้วยกันเขาเชิญเราแล้วค่ะโอ้ยอธิษฐานต่อเลยค่ะมโนเลยค่ะมือจับท่าปล่อยปลาไปกับเขาอธิษฐาน อธิษฐานเอาบุญเลยค่ะ ไม่ต้องเสียสักบาท นะ อยู่ที่บ้านก็สวดมนต์ไม่ต้องไปวัด ปฏิบัติศีลห้าข้อได้ ไม่เกินสามปีคุณจะมีทุกอย่าง เพียรปฏิบัติถวายแด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ บิดามารดาของเรา นะคะ จะยาวแล้วค่ะ หมด ฝาก ถึงลูกๆหลานๆเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทั้งหลายนะคะ มันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถวาย ครูบาอาจารย์พ่อแม่บิดามารดาของเรานะคะ ความเจริญจะเข้ามาค่ะ สุดท้ายนี้ ยายราตรีมหาเสน่ห์ผัวรักผัวหลง ยาย ร่ำรวยเพราะคาถา สมาทานศีลห้า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แสงสว่าง ศีลห้าข้อนี้มีได้ใช้ถึงภพนี้และภพหน้า สาธุอนุโมทนาค่ะ สุดท้ายนี้ขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีของคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเพศภัยอันตรายทั้งหลาย ให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูยูทูบเบอร์ยายราตรีไลฟ์สไตล์ ขอให้รอดพ้นจากโรคโควิดทุกสายพันธุ์ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองสำเร็จในทุกๆด้าน ร่ำร่ำรวยรวย สวยสวยสองพันปี หล่อหล่อรวยรวย มีเสน่ห์สาวสาวรักสาวสาวหลงนะคะสา
จะพามาดูห้องมหาอุด ห้องที่ยายทำเสน่ห์ให้สามีรักสามีหลง ทำการอะไรก็เจริญรุ่งเรืองขอบ้านได้บ้านขอรถได้รถ <laughs> สามีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ นี่คือห้องทำเสน่ห์ผัวรักผัวหลงของยาย <laughs> ยายก็จะมีครูบาอาจารย์นะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่สวงเนี่ยไหว้ดอกไม้ได้มะลิหมากพลูหลวงปู่ฤาษีลิงดำก็มีเนี่ยแม่เบี้ยมีเหล็กไหล <laughs> มีธรรมลงจากอาจารย์โอเล่เป็น เอฟ ซี นะคะ มีนาคราชคู่แม่ย่านาคีพ่อปู่ศรีสุนโธ แล้วก็พระอุปคุตปราบมารจะอยู่อย่างนี้นะคะ จะอยู่ในน้ำไม่ไม่ให้แห้งนะคะ บ้านเรือนใดมีพญานาคคู่บูชา บ้านเรือนนั้นจะมีด้านความรักของคู่นะคะ ประจำวันเกิดของสามีของยายของคนในครอบ